วันเวลาล่วงไป คาอินนำผลที่ได้จากไร่นาเป็นของถวายสำหรับพระผู้เป็นเจ้า ส่วนอาเบลนำลูกแกะตัวแรกจากฝูงของเขามา และนำส่วนดีที่สุดอันเป็นไขมันของแกะมาให้ พระผู้เป็นเจ้าพอใจอาเบลกับของถวายของเขา แต่พระองค์กลับไม่พอใจคาอินกับของถวาย ฉะนั้นคาอินจึงเดือดดาลมากและหน้าตาก็หม่นหมอง องค์พระผู้เป็นเจ้ากล่าวกับคาอินว่า ทำไมเจ้าจึงเดือดดาล ทำไมหน้าตาของเจ้าจึงหม่นหมองเช่นนั้น ถ้าเจ้าทำดี แล้วเราจะไม่รับเจ้าเช่นนั้นหรือ และถ้าเจ้าทำไม่ดี บาปก็กำลังรอตะครุบเจ้าอยู่ที่ประตู มันต้องการตัวเจ้า เจ้าจะต้องเอาชนะมันให้ได้ พี่น้องเมื่อเราอ่านถึงพระคัมภีร์ตอนนี้เราจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคาอินนั้นทำผิดอะไร ถึงพระเจ้าไม่ยอมรับเครื่องถวายบูชาของเขานะคะ จริงๆแล้วคาอินเป็นตัวแทนของคนที่พึ่งพากำลังของตัวเอง นะเพราะว่าคาอินเนี่ยทำงานก็คือเพาะปลูกนะคะในแผ่นดินซึ่งเป็นแผ่นดินที่พระเจ้าทรงสาปไว้นะคะแผ่นดินนั้นเป็นแผ่นดินที่เมื่ออาดัมกับเอวาทำผิด พระเจ้าได้สาปแผ่นดินว่าจะ ต้องทำงานเหนื่อยหนักเพาะปลูกแล้วก็จะได้ผลน้อย แล้วจะมีต้นน้ำอะไรมากมายที่จะต้องเป็นอุปสรรคนะในการทำงานบนพื้นดิน แต่คาอินเลือกนะเลือกที่จะทำงานบนพื้นดิน เลือกที่จะทำกินในที่สาปแช่งนั้น เพราะฉะนั้นผลผลิตที่ได้จากแผ่นดินที่มีคำสาปแช่ง พระเจ้าจึงไม่พอพระทัย แล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้น แต่คือคาอินนั้นเป็นลักษณะของคนที่พึ่งพาเนื้อหนังกำลังของตัวเอง ถ้าเรามองดูแล้วคาอินเนี่ยเป็นคนที่ทำตามเนื้อหนังมาก เมื่อเขาไม่พอใจเขาไม่สามารถเก็บอารมณ์ไว้ได้ แล้วเขาก็แสดงชักสีหน้าออกมา พระเจ้ารู้จักนิสัยของคาอินดีนะคะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกว่า บาปนั้นรอที่จะตะครุบเขาอยู่ที่ประตู หมายความว่าด้วยการดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง มันสามารถที่จะทำบาปได้ตลอดเวลา แล้วคาอินโกรธ คาอินก็แสดงออก แล้วคาอินอิจฉาอาเบล ก็แสดงออกเช่นเดียวกันนะ เขาไม่สามารถจะมีความสุขได้ที่เห็นคนอื่นมีความสุข เพราะฉะนั้นคาอินจึงเป็นคนในแบบที่ใช้แรงใช้กำลังของตนเองในการที่จะได้มา แล้วก็มีหัวใจที่ต่อต้านพระเจ้า มีความอิจฉา มีความโกรธ เกลียดชังพี่น้องของตัวนะ เพราะฉะนั้นเป็นตัวแทนของคนที่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังตามอารมณ์ แล้วก็ให้เนื้อหนังและอารมณ์นั้นนำหน้า แทนการที่จะให้พระเจ้านำหน้านะ เพราะว่าเมื่อพระเจ้าเตือนคาอินแล้วเนี่ย คาอินก็ไม่ได้รับไว้พิจารณาว่าเนี่ยคาอินกำลังมีความรู้สึกแล้วกำลังที่จะให้เนื้อหนัง และความรู้สึกอารมณ์นั้นนำหน้า เพราะว่าถ้าคาอินฟังเขาจะไม่ฆ่าอาเบลนะแต่สิ่งที่พระเจ้าพูดคาอินไม่ได้ใส่ใจเลย หรือเขาได้ยิน แต่เขาไม่สามารถที่จะควบคุมเนื้อหนังหรืออารมณ์ของตัวเองได้ทำให้เขานั้นฆ่าน้องนะเพราะนั้นพระเจ้ามองเห็น มันไม่เพียงแต่เครื่องถวายเท่านั้นนะแต่พระเจ้าเห็นหัวใจของคาอินว่าเป็นคนที่มีหัวใจที่บาปนะพระองค์ก็เลยเตือนแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อท่าทีภายในของเรานั้นมันไม่ถูกต้องพี่น้องพระเจ้าจะไม่รับเครื่องถวายสำหรับเรานะคะเหมือนที่พระเยซูนั้นได้พูดถึงนะคะการที่จะเข้ามาอธิษฐานกับพระเจ้า พระองค์บอกว่าก่อนที่เราจะนำเครื่องถวายบูชาไว้ที่แท่นบูชานั้นถ้าเรายังมีเหตุโกรธเกลียดผู้ใดให้ผู้นั้นกลับไปคืนดีกับพี่น้องก่อน พี่น้องเช่นเดียวกันพระเจ้ากำลังบอกคาอินว่า หัวใจของคาอินนั้นมันไม่ใช่หัวใจที่ดีมันเป็นหัวใจที่อิจฉานะเพราะฉะนั้นเมื่อเขานำเครื่องถวายบูชามาพระเจ้าไม่ยอมรับพระเจ้าไม่ยอมรับเครื่องถวายบูชาของคาอินแล้วพระองค์บอกว่าเจ้าจะต้องเอาชนะความบาปนั้นก่อนเจ้าจะต้องเอาชนะความบาปนั้นก่อนนะ เพราะนั้นพี่น้องสิ่งที่สำคัญที่พระเจ้าต้องการสอนเราก็คือว่าเราต้องเคลียร์หัวใจของเราให้สะอาดนั่นคือเครื่องถวายบูชาที่ดีที่สุดเราเป็นพระวิหารของพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตที่สะอาดและบริสุทธิ์นะเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงรับเครื่องถวายบูชาเพราะฉะนั้นถ้าหัวใจของเราดีพี่น้องภายในของเราสะอาดเครื่องถวายบูชานั้นเป็นอะไรก็ได้นะพระองค์ ไม่ได้ต้องการเครื่องถวายบูชากับเรานะแต่พระองค์ต้องการหัวใจเหมือนที่ซามูเอลได้บอกซาอูลว่าพระเจ้าต้องการเครื่องถวายบูชาของท่านเหรอแต่พระเจ้าต้องการหัวใจที่เชื่อฟังต่างหากนะนั่นคือสิ่งที่สำคัญกว่า แล้วพระเจ้าจึงพอพระทัยเครื่องถวายของอาเบลเพราะว่าอาเบลนั้นเชื่อฟังพระเจ้า งานที่อาเบลทำก็คือการเลี้ยงสัตว์การเลี้ยงสัตว์นั้นจะต้องปล่อยสัตว์ไปตามทุ่งปล่อยให้มันหากินเองไม่ได้อยู่ภายใต้การกดขี่หรือการบังคับไม่ได้อยู่ภายใต้การใช้กำลังและเรี่ยวแรงเพราะฉะนั้นอาเบลเป็นตัวแทนของคนที่พึ่งพาพระคุณของพระเจ้าและพึ่งพาพระเจ้าในการที่จะทำมาหากินเพราะฉะนั้นเครื่องถวายบูชาของอาเบลนั้นพระเจ้าจึงพอพระทัยเพราะว่าอาเบลนั้นดำเนินชีวิตที่ถ่อมใจแล้วก็เชื่อฟังพระเจ้านะแล้วเครื่องถวายของอาเบลใช้เป็นเครื่องถวายบูชาลบบาป เหมือนที่พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราพระองค์ทรงเป็นตัวแทนที่ล้างบาปเพื่อเรานะ ในการที่เขาถวายเครื่องถวายบูชาสำหรับการลบบาปนั้นก็คือใช้การเผาสัตว์นะแล้วก็เผาไขมันสัตว์เพราะฉะนั้นอาเบลจึงเป็นตัวแทนของคนที่เชื่อฟังแล้วคนที่ติดตามพระเจ้านะคะแล้วคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในพระคุณแล้วก็ตามเสียงของพระเจ้าไม่พึ่งพากำลังหรือเนื้อหนังของตนเองแล้วก็ไม่ให้เนื้อหนังของตนเองนั้นนำหน้านะ พี่น้องเพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้นะว่าการที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเครื่องบูชาของคาอินเพราะว่าคาอินนั้นดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังของเขาและภายในของเขานั้นไม่ได้ถูกต้องกับพระเจ้าภายในของเขานั้นเขามีความอิจฉาริษยามีความเปรียบเทียบอยู่เสมอแล้วการไม่เชื่อฟังพระเจ้าการที่เขา ไม่ทำตามหรือการพึ่งพระคุณของพระเจ้า แต่เขากลับพึ่งพาเนื้อหนังแล้วก็กำลังของตนเองนะคะส่วนอาเบลนั้นเป็นตัวแทนของคนที่พึ่งพาพระคุณของพระเจ้า แล้วก็มีหัวใจมีท่าทีที่สะอาดแล้วก็ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงพอใจในเครื่องบูชาของอาเบลนะคะและพระเจ้าก็ยังเตือนด้วยว่าถ้าเรามีบาปในใจ ให้เราเคลียร์อย่าให้บาปนั้นเอาชนะเราได้ อย่าให้เรามีความขุ่นเคืองใจกับพี่น้อง อย่าให้เราเกลียดชังพี่น้อง ถึงแม้ว่าพี่น้องคนนั้นจะทำผิดหรือเรารู้สึกว่าเขาทำผิดกับเราไม่ดี แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเกลียดชังพี่น้อง เพราะว่าถ้าเรามีหัวใจของพระเจ้านะคะเราจะสามารถให้อภัยแล้วก็ลืมปล่อยผ่านได้ อย่างน้อยเราจะไม่สานต่อ แล้วก็ทำให้คนอื่นนั้นเกลียดชัง แต่ปัญหาของเรานั้นเมื่อเราเกลียดชังใคร เราไปพูดต่อเราไปหาพวก แล้วก็ทำให้คนอื่นนั้นเกลียดชังคนนั้นไปด้วย ถ้าฉันเกลียดเธอก็ต้องเกลียดเขาเหมือนฉันนะคะ สิ่งนี้เป็นการหว่าน ความเกลียดชังท่ามกลางพี่น้อง แล้วเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าไม่ได้พอพระทัยนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราเคลียร์จิตใจของเรา แล้วก็ท่าทีของเราให้ถูกต้องต่อพระเจ้า เพื่อให้ทุกสิ่งที่เราทำต่อพระเจ้านั้นเป็นที่พอพระทัย เราเป็นพระวิหารของพระเจ้าที่บริสุทธิ์ เราก็ต้องชำระตัวเองให้บริสุทธิ์ และเราคือเครื่องถวายบูชาที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ